หัวใจมันเจ็บ ไม่จำ
ตื่นแล้วเหรอไอ้สารเลวฮะ ตื่นแล้วเหรอ ฆ่าแม่กู มึงฆ่าแม่กูฆ่าแม่กู หัวเราะอะไร มึงหัวเราะอะไร
ไม่ได้ทำ คนที่ฆ่าแม่พี่เคยลิสานุ่น
ปาก
พี่รู้ไหม ว่ามันปั่นหวยเราฆ่ากันเอง
มึงหุบปาก
แล้วมันก็จะตลบหลังพี่ เอาธนาเวศไปจากพี่ไง
ตลบหลังพี่อะไรฮะ มึงแยกทุกอย่างไปจากกู มึงแยกทุกอย่างไปจากกูธนาเวศควรเป็นของกูมึงก็แยกไปพ่อที่เคยรักกูมากที่สุดตอนนี้ก็มองกูเป็นหมาตัวหนึ่ง แม่กูคือคนเดียวที่กูเหลือคนสุดท้ายในชีวิต ตอนนี้มึงก็พากจากกู
ตื่นได้แล้วพี่เจต ผมบอกกี่ครั้งเลยผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไร ฮะ มึงได้ทุกอย่างไปมึงสะใจแล้วใช่ไหม ฮะ ให้พิมพ์
ผมควรจะมีความสุข ใช่ผมควรจะมีความสุขไว้พี่เจต แต่ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิดนึง ทำไมผมไม่มีความสุขเลยวะ ตอนนี้ผมได้ธนาเวศมา ผมได้แก้แค้นให้แม่ผมได้เห็นพี่แพ้ ผมควรจะมีความสุขผมควรจะเติมสิ่งที่ผมขาดมาตั้งแต่เด็ก แต่เปล่าเลย ไอ้พวกนั้นไม่ได้ให้อะไรผมเลย ชีวิตผมไม่เหลืออะไรเลย คนรอบตัวผมก็ไม่เหลือ ผมถามเลยเหอะพี่เจต ว่าทุกวันนี้ที่พี่ทำอยู่สิ่งที่พี่เป็นอยู่เนี่ย พี่มีความสุขจริงๆเหรอวะ
บอกให้มึงหุบปาก
พี่เคยคิดไหม ว่าถ้าพ่อเราเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้มีสมบัติให้เรามาแย่งชิงนะ เราสองคนจะเป็นพี่น้องกันจริงๆได้ไหม
ชื่ออะไรน่ะ ฮิม เราชื่อเจด ชอบไดโนเสาร์เหรอ อืม โห หน้าตาน่าเกลียดนะ แต่ก็น่ารักดี แม่บ้านบอกว่านายจะมาเป็นน้องชายเราใช่ไหม ดีเลย อยากมีน้องชายมานานแล้ว หยอกหยอก
เจด อย่าไปยุ่งกับมัน เข้ามาทำอะไรที่นี่ ออกไป อย่าไปยุ่งกับเขา เข้าใจไหม
วันนี้ไม่ใครก็ต้องใครไอ้ผี มึงกับกูต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
เอาเลยพี่ พี่ฆ่าผมเลย
ได้
บางทีสิ่งนี้มันอาจจะเป็นจุดจบที่ดีที่สุดก็ได้ ยิงสิ ยิงผมสิ
บอกมาครับคุณเจต ไอ้บอกไอ้ขันมันตายไปแล้วไง ฆ่ามัน ไปตายไป ดีก่อนไป คุณ เป็นไรไหม เราจะกลับไปฆ่ามัน ไม่ ไม่ ปล่อยมันไปก่อน ไป
เปิดห้องห้องหนึ่งครับ
พี่ตามผมไปได้ยังไง GPS ขอบคุณนะพี่
คุณไม่ขอบคุณนนิดเถอะ ที่ผมช่วยคุณอะเพราะผมตอบแทนที่นนิดเคยช่วยผมไว้
ให้อภัยสักคน ช่วยอดทนอีกทีได้ไหม ไม่มีเธอก็ไม่มีใครในชีวิตนี้ พูดให้เธอต้องช้ำทุกๆคำก็เจ็บทุกที แต่หัวใจมันกลับไม่รักดีไม่เคยแก้ไข ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทาง ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเป็นคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ช่วยเป็นคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอ
ผมให้คนออกตามหาคุณพิมพ์ทุกที่แล้วครับแต่ก็ยังหาไม่เจอ
โอ้ย จะไปไหนก็ไป
พ่อคะ แย่แล้วค่ะ ลิสาว่าพี่เจจับพีมไปแน่เลยอะค่ะ คนของลิสาส่งเอกสารมาบอกว่าพี่เจไปถึงดานังแล้วก็บินกลับทันทีเลยค่ะ
อีกเจด